ว่าเจ้าเอาผัวเนาะ หาเราไปเนาะผัวเจ้าน่ะไปเฮ็ดเวียก ไปเฮ็ดเวียกแล้วมันมีลามีการบัดนี้นะ ฮอดโมงมาแล้วบ่มาฉะนั้นเด็กซะก่อนมาเจ้าสิเว้าแนวใดกับผัวเจ้า ฮะ
บ่ได้ให้บ่ได้ว่า
บ่ว่าดอกว่าสิบ่ให้สิมีความเว้าได้
เว้าเฮ็ดหยัง
โอ้เนาะ
ฮอดเฮือนน่ะไปไสมา คือว่ามาดึกมาดื่นแท้บ้านเมืองหมู่เลิกล้าเลิกการนั่น4 โมง 5 โมงแลงเนาะอันนี้ตี 1ตี 2จังมาแจ้งจังมาเว้าง่ายซะ
เออ
บ่ายโมง 1 2 โมง 3 โมงจังมาไปไสมาเราก็บอกว่าเออไปเวียกไปงานมาแต่ก่อนก็ได้ผัวเป็นนายทหารหั้นนะ
เจ้าสิถามแนวนั้นเนาะ เดี๋ยวว่า มึงมาใช้บักห่านี่บ่แม่นเนาะ
บ่
เออมึงไปนอนอยู่ไส
เพิ่นเคาะประตูแล้วก็เปิดเอา
มึ
คือมาดึกมาดื่นแท้
งจะแตะเข้าได้ใช้คืนนี่บ่เว้าแน่น่ะเนาะโอ้ดีอยู่คันเจ้านี่ก็ดีคันเว้าแนวนี้ไดข่อยย่านบ่เป็นแนวนี้ย่านเจ้าเว้าแต่แนวนี้ซื่อๆข่อยย่านเป็นคือข่อยเว้านี่นะ
บ่ได้ บ่ ได้ด่า คันด่าปานนี้เขาสิอยู่นำจนว่า22 ปีบ่จังเลิก
โยเว้าบ่ได้อดทน
อยู่นำกัน22 ปี
ไปไทย
ความอดทนได้อันนี้นะ
ไปไทยแล้วก็มา
คันตู้ก้อนนี่บ่
บ่ได้เว้าบ่ได้ว่า
ยอกก็ไปเว่าวันนี้บ่พอชั่วโมงมันย่างนี้โลดแหละ
ไปทางอื่นจนเขาชมจนเขาว่าเราบ่มีลูกมีเมียบ่แบบเขามาเล่นไพ่ 3 มื้อ3 คืนก็บ่มาเฮือนแบบนี้นะ
เบ่งแล้ว สิได้เปลี่ยนใหม่อีกแล้ว สนุกเลย
ไผผัวเจ้าน่ะ
สิได้เสียเงินอีกแล้ว
แต่กี้มีผัวนะเอ้าเราแบบว่าไปเล่นไพ่นำหมู่นำคู่หั้นแหล้วแบบไปม่วนหั้นนะ
ลิ้นไพ่บ่
บ่แม่นว่าสิไป
ค่อยก็
เสียบสายชาร์จด้วย
เล่นเป็น
ประสบการณ์
ชาร์จแบตอยู่
อาชีพหั้นนะ
ค่อยกับประสบการณ์เทื่อนึงเลยเอาเมียลิ้นไพ่ ค่อยลายเมียนี่ตู้โฮมนี่ลิ้นไพ่คันได้ลิ้นในชามมื้อก็เราก็บ่มา
แม่นพวกเล่นไพ่นะ
เขาบอกข่อย ไปฮอดบ้านลาวข่อยบ่ทันเห็นหน้าลาวเห็นแต่ในชิปในอันนี้แหละ
กินผลไม้ตู้จานก่อน
กับลาวนี่ข่อยว่า ข่อยล้มกับลาวชามมื้อ ข่อยว่าเดี๋ยวนี้หั่น ตู้โฮมเว้ยว่าข่อยไปหาเจ้าเนี่ยผมไม่ข่อยไปซื่อๆได้ข่อยอยากได้เจ้าแล้วมาโลดเราว่าเออมาโลดแล้วข่อยไป ไปฮอดแล้วนั่งล้มกันอยู่ในแต่ก้องหลาเราข่อยสิเล่าขึ้นหลังให้เจ้าฟัง อันมื้อนี้เมื่อได้ข่อยว่าคันว่าเจ้าสิเมื่อนำข่อยโอ้ยเราว่ามื้ออื่นบ่ได้เมื่อได้เราสิอยู่หยัง ข่อยสิขอเว้านำอ้ายนำน้องนำพ่อนำแม่นำอ้ายนำบ้านนำเมืองจักก่อนเราว่า ข่อยมาเห็นหน้าแล้ว เอาเห็นเงาเลยครบอยู่บ่ทันได้ฮู้แจ้งเฮ็ดจริงหยังข่อยก็บ่หันเมื่อเราอ่ะก็คือแม่นความลาวข่อยก็อยู่เป็นช่องคืน คืนที่หนึ่งบ่ได้มาคืนที่สองแล้วข่อยก็ มากับเราเราก็เอาเสื้อผ้าหนังเราก็เปิด
เออกินจะมานั่งมาเต็งสามเนาะ
โย อันทงบักแช่กันเต็มแหละจักเป็นหยังก็เป็นหยังแหละ มาแล้วก็บ่ได้ฮอดเฮือนดอกมานอนบ้านพักอยู่ที่โน่นคืนนึง นอนอยู่เฮือนเราสอง ก็เข้าไปบัดนี้ เข้าไปแล้วก็ก่อนเราสิเมื่ออันนี้ก็ดีนะผู้บ่าวอันที่ว่าเราผิดหวังนั่น
เสียบสายชาร์จด้วยชาร์จแบตอยู่
เช้าอันนั้นเช้าตู้ อยู่บ้านนั่น ชักก่อโทรมาตู้ก้อนเจ้ารู้จักว่าเมียเจ้านั่นรู้จักเลยไหนค่อยว่า โอ้ยเราผิดหวังได้เราจังไปนำเจ้านั่นว่า คนบนเฮือนบ้านใกล้ๆบ้านเฮือนบ้านเราเองเฮือนใกล้ๆหั่นบ่เอาเรา เราเลยโตนนำเจ้าชนะจำโตนแล้วมานำข่อยน้องบ่ทันแต่งทันแต่ง ข่อยว่าเช้าตู้ ບ້ານນັ້ນ ດອນຂະເໝົາ ດອນຂະເໝົາຢູ່ພຸ້ນເດ້ ປາກເຊ ສາວຕູ້ນະ ໂທມາບອກຂ້ອຍ ມື້ນັ້ນຂ້ອຍໄປບຸນຊ່ວງເຮືອບ້ານລາວ ໂອ້ ຂ້ອຍວ່າ ບັດນີ້ຜູ້ບ່າວອັນຜູ້ຕິດຕາມກັນມາແຕ່ກ່ອນນັ້ນ ໂທເອົາ ໂທແລ້ວກໍເມືອໂລດບັດນີ້ ກໍເອົາກັນກັບໝໍນັ້ນ ດຽວນີ້ນະ ກໍຂຶ້ນຢູ່ວຽງ ກັບໝໍອັນນັ້ນນະ ພໍ່ຂະໝາຍ ໝໍນັ້ນກໍດີ ຄົນເຮືອນໃກ້ໆກັນປານກັບກົກໄມ້ນີ້ແຫຼະ ກັບໝໍນັ້ນ ທຳອິດຈັ່ງຊີ້ ແລ້ວໝໍນັ້ນໄປທຳງານຢູ່ກຸງເທບ ໝໍຜູ້ບ່າວນັ້ນ ແລ້ວອັນຕູ້ໂຮມເອີຍ ວ່າຊັ້ນ ເຈົ້ານັ້ນ ຂ້ອຍຊິຈ້າງເຈົ້າເມືອຢູ່ນຳແມ່ຂ້ອຍ ເມືອບໍລິບັດຂັດສີແມ່ຂ້ອຍ ຂ້ອຍໃຫ້ເດືອນໜຶ່ງ 4,000 ມັນກໍໄປແລ້ວເນາະ ບໍ່ຈັກວ່າມັນຢາກໄດ້ເຮັດເມຍ ເພິ່ນກໍມັກມັນແນ່ ກໍໄປດູແລແມ່ມັນ ກໍເຮັດຢູ່ໃນກິນແລ້ວເນາະ ຄົນເຖົ້າເນາະ ໄປດູແລຄົນເຖົ້າ ມັນມາແລ້ວມັນບໍ່ເອົາຊະເພິ່ນນະ ຜິດຫວັງຕົວນັ້ນແຫຼະ ຈັ່ງວ່າຂ້ອຍເວົ້າແລ້ວ ມາແລ້ວ ມາແລ້ວ ກໍໄປແລ້ວ ຂ້ອຍກໍມາເຫັນນະ ຄົນຜູ້ນີ້ນະ ງ່າຍດາຍ ຈັ່ງວ່າຂ້ອຍກໍໄປ ຂ້ອຍກໍເອົາກັບລາວ ມາກໍໄດ້ 6 ເດືອນ ກໍໄດ້ເອົາໄປຫອມແລ້ວກໍມີໝໍນັ້ນໂທມາແລ້ວກໍມີລາຍຈັ່ງຊັ້ນຈັ່ງຊີ້ກັບຂ້ອຍແລ້ວກໍ ພໍຮອດພຸ້ນແລ້ວກໍເຂົ້າຫາຫົວໜ້າທະນາຍຄວາມພຸ້ນແລ້ວວ່າຂ້ອຍຈັ່ງຊັ້ນຈັ່ງຊີ້ ຜົມບໍ່ໄດ້ເອົາຫຍັງເດ້ ເມືອໂລດ ຊຸດວ່າຜ້າຫຍັງກໍນ້ອຍແລ້ວຢູ່ໃນເຮືອນນະ ຂ້ອຍກໍຍັດໆເຂົ້າມາຝາກຍັງຢູ່ນີ້ແຫຼະ ເງິນອີກ ຂ້ອຍກໍຝາກໃຫ້ອີກ 3 ລ້ານ ຫວ່າງກີ້ນີ້ອີກ ຂ້ອຍໄປຂາຍເງິນນັ້ນ ອັນນັ້ນອີກໄດ້ 20 ລ້ານ ຂ້ອຍກໍຝາກມາໃຫ້ອີກ 2 ລ້ານ ແລະອັນເອື້ອຍນ້ອງອັນຜູ້ຮູ້ຈັກກັນກັບລາວນັ້ນ ຢູ່ວຽງຈັນຜູ້ໃດວ່າຊັ້ນ ດຽວນີ້ເປັນຫຍັງຈັ່ງຢູ່ພຸ້ນ ເອົ້າ ໝໍອັນຜູ້ບ່າວເກົ່າລາວເລີຍພາກັນຂຶ້ນໄປຢູ່ພຸ້ນວ່າຊັ້ນ ແນ່ ມາຢູ່ນຳຂ້ອຍ ແບບວ່າຄຶດຮອດເຮືອນ ຄຶດຮອດນັ້ນ ເມື່ອຕຳອິດນັ້ນກໍ ຂ້ອຍຂໍປັດເຮືອນ ຂໍປັດເດີ່ນບ້ານຈາກອນມັນຮົກ ໃບໄມ້ໃບຕອກ ແລ້ວກໍປັດໃບໄມ້ໃບຕອກອອກ ແລ້ວຢ້ານເຂົາຖິ້ມຂອງຢາໃສ່ ແລ້ວຈະມັນໄໝ້ເຮືອນ ເພິ່ນວ່າ ບາດນັ້ນແຫຼະ ບັກມະພ້າວອີກ ຈ້າງເຂົາ 150,000 ໃຫ້ຝາກເງິນມາໃຫ້ຂ້ອຍແດ່ ຂ້ອຍບໍ່ມີເງິນ ຂ້ອຍຈ້າງເຂົານັ້ນເຂົານີ້ເບິດຫຼາຍແລ້ວ ຝາກຫຼາຍປານໃດເຮີ້ຍ ຝາກວ່າ 2 ລ້ານ ຂ້ອຍກໍຝາກມາໃຫ້ 2 ລ້ານ ຝາກມາໃຫ້ 2 ລ້ານ ຢ່າຊະ ດຽວນີ້ນັ້ນ ຂ້ອຍໃຫ້ເຂົາເຮັດໃບຢ່າຮ້າງກັນ ຝາກມາອີກ 2 ລ້ານ ໃຫ້ມັນແລ້ວກັນຊະວ່າຊັ້ນ ຂ້ອຍກໍຝາກມາໃຫ້ອີກ ກໍຢ່າເທົ່າຄູ່ມື້ນີ້ ຂ້ອຍບໍ່ຖາມຮອດຂ່າວ ຂ້ອຍຖາມແຕ່ຫວ່າງກີ້ນີ້ແຫຼະ ຂ້ອຍໂທມາຖາມວ່າ ເຈົ້າຢູ່ໃສ ຢູ່ວຽງ ເຮັດຫຍັງ? ໂອ້ຍ ເຮັດເປັນອັນແມ່ບ້ານເຂົາ ວ່າເຮັດອັນເປັນແມ່ບ້ານເຂົາ ເດືອນໜຶ່ງຫຼາຍປານໃດ? ໂອ້ຍ ບໍ່ໄດ້ຫຼາຍດອກ ເດືອນໜຶ່ງ 2-3 ແສນນີ້ແຫຼະ 2-3 ລ້ານນີ້ແຫຼະ ໂທ້ ມັນກໍດີແລ້ວວ່າ ແຕ່ໄປນຳກັນກັບຜົວ ຢ່າມັນດອກ ໃຜຢາກເຮັດແນວໃດກໍເຮັດໄດ້ ໄດ້ດອກກັບຕູ້ກ້ອນນີ້ ບໍ່ໄດ້ຢ້ານດອກ เสียรูปเวียนหลมบ่มีอยู่ดอกผู้เอานั่นบ่ทันอันนั้นปานใดดอก ยังไปได้มาดีช่ำนี้น่ะมีอยู่ดอก เคยว่าชื่อนั่นแหละ เจ้าก็เบิ่งข่อยก็ชี้จังสิมีผู้มักข่อยอยู่บ่เนาะ คนช่ำข่อย
มี
มีอยู่บ่
แม่นเจ้าก็เว้าม่วนหูอยู่เด้
เอ้าม่วนอะไรข่อยบ่ได้ด่าไผเด้อว่าบ่ด่าได้ว่าโอ้ยด่าผู้นั้นผู้นี้นำบ่ มีแต่ว่าความจบความงามต่อกัน จักม่วนจักชื่นแล้ว มีนะบ่แม่ห้างแม่ม่ายอยู่แถวบ้านแถวหมู่เจ้า เว้าให้หน่อยเด้อ สิให้ค่าผู้เช่นดอก คือว่ามีผู้อยากได้อยากทางข่อยนะ บ่ได้อันข่าวเว้านะ บ่ให้ของให้ค่าคืออัน แม่ตู้ห่มอยู่อันบ้านนาวางดอกเราว่าข่อยเว้าได้บ่ค่าบ่เนาะเราว่านั่นเทื่อข่อยเว้าบ่ได้บัดอยากได้ข่อยนี่ หากข่อยเอาเราอ่ะอยากได้ข่อยก็สิเอาเจ้าน่ะบ่ข่อยบ่เอาเจ้า
ก่อน ให้เราหาเมียให้บ่
ข่อยอยากให้เจ้าเว้าผู้ใหม่ให้ว่ะ
หาให้เพิ่นเด้อ
นี่นะอันนี้คือกันข่อยก็บ่ให้ค่าเจ้า
หาเมีย
ถ้าว่า อันนั้นข่อยเบอร์ข่อยสิเขียนให้แม่นให้เจ้า
โดย
ถ้าว่ามีผู้มักผู้ฮักมาเด้อว่าซั่น ข่อยสิมา ข่อยสิถือฮอดไก่มาต้มให้เจ้ากิน
เฮ็ด
ก็จะเว้าได้หั่นนะ
เอาหาได้แล้วหน่อยเด้อ
เงินข่อยก็สิให้เจ้าอีก
หาได้เด้อหาเมีย
ถ้าผู้เช่นเจ้าเว้าหั่นนะ คันว่ามันไกลแน่ค่าน้ำมันเจ้าหลายปานใดข่อยก็สิใช้อีก
อืม
ถ้าไปเว้านั่นนะ ฉันดอก
บ่ได้ค่อยอยู่เรือนตู้
เจ้าไปใช่
เพราะว่าสิ้นเดือนนี้ก็ไปกรุงเทพแล้ว
เจ้าใดเจ้าสิไปเลยเนาะ
แม่น ไปแล้ว
แน่มีผู้มักผู้ฮักเจ้านั่นเจ้าก็สิไปปะเขาได้อยู่
ป้าไป
ปะผู้เขามักเจ้าหั่นแหละ
เขามักก็เขาบ่ได้มาอยู่นำข้อย
แม่นเลยเนาะ
คันให้ข้อยไปอยู่นำเขาข้อยบ่ไปเพราะว่าข้อยเคยแล้ว เคยหนุ่มไทยเพิ่นมาแต่งเอาแล้ว แล้วก็ไปอยู่นำแล้วเพิ่นข่มเหงแล้วไผสิอยู่ได้ คันบาดนี้ผู้ใดก็อย่าที่ว่าหนุ่มไทยหรือหนุ่มลาวก็แล้วแต่เมืองนอกเมืองนาบ่ได้ปฏิเสธแต่ว่าให้มาเฮ็ดมาสร้างอยู่เรือนข้อยข้อยจั่งเอา คันบ่มาเรือนข้อยข้อยบ่เอา
เพิ่นยังเว้าว่าพังความไทยนั่นไทยไม่ กันยาเพิ่นว่าพังความข่านั่นเสียหญ้าอยู่เฮือน
จังว่าบ่เคยจักเทื่อเพิ่งจะเคยครั้งแรกในชีวิต นั่นแหละ
เพิ่นจะว่ากินดองอันข่านั่น อันกินดองผู้ไทยนั่น แล้วกับไผหญ้าเพิ่นว่ากินดองข่านั่นแล้วกับอัน ไหเหล้า กินแล้วแหละแม่นบ่ข่อยนั่น เท่าจะมีข่อยเอาหลายชนชาติเลยได้ เมียข่อยน่ะได้ คันเอาผู้ไทยนี่คันที่แล้วนั่นขึ้นไปลดไผหญ้าเขาลงชามไผ อันเคยนั่นแต่ก็มีเคยกบขึ้นไปมุงเลยแล้วนั่นเขาว่าคันข้านี่เอาไหเหล้ามาชามไหนี่มันท่อไผท่อมันดู ไปเอาน่ะ ຢູ່ອັນແຖວອັນນີ້ລະ ແຖວອັນສາລະວັນນີ້ ຫ້າເມຍແຫຼະ. ຂ້ອຍເວົ້າແຈ້ງໆໃຫ້ເຈົ້າຟັງ ຫ້າເມຍໂລດ. ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ລະຫານຜ່ານນີ້ ເວົ້າລັກເມືອ ແຕ່ລະຄົນລັກເມືອໂລດ. ຜູ້ລາງຄົນກໍໄດ້ຂະດອງຄືນ. ຄັນຂ້ອຍເບິ່ງຄືກັນກັບອີທອງ ອັນບ້ານນັ້ນປຸງປໍນີ້ ເຮືອນມັນນັ້ນ ຄອກງົວເຈົ້ານີ້ໃຫຍ່ແລ້ວນີ້. ຄອກງົວນີ້ໃຫຍ່. ຂ້ອຍຮອດບໍ່ຖາມເຂົາຊ້ຳ.
ເພິ່ນໂທມາອີກແລ້ວ.
ທົ່ງນາປ່າເຂົ້າໃຊ່ຄັບ ປ່າເຂົ້າ.
ສາວໂທນຳບໍ່?
ຂ້ອຍຍັງຊິໄປຢູ່ ຍັງຊິໄປຢູ່.
ແປັບໜຶ່ງ.
ລໍຖ້າໂລດ.
ບໍ່ມີເມຍ. ພໍ່ຮັກ ພໍ່ຮັກ ເພິ່ນຍັງບໍ່ມີເມຍ ເພິ່ນຍັງໂສດ. ແຕ່ກ່ອນມີແລ້ວ ເລີກກັນໄປ.
ເຂົາກໍຢາກໃຫ້ໄປແລ້ວ
ກ່ອນເນາະ
ເຂົາກໍກະກຽມຖ້າເນາະ. ມັນກໍບໍ່ໃຫ້ເສຍໃຈໃຜຈັກຄົນນະ.
ກໍດີແລ້ວ ມາແວ່ລູກແວ່ຫຼານ ບາງເທື່ອ ອ້າວ ມີສັກຫັ້ນໃໝ່ໆ ກໍຕິດຕໍ່ໃຫ້.
ຫາເບິ່ງແດ່ ບໍ່ຕິວ່າແມ່ຮ້າງ ບໍ່ຕິວ່າແມ່ໝ້າຍເດີ. ຄັນວ່າອັນນັ້ນກໍອາຍຸວ່າงั้ນ 70-80 ນີ້ເກົ່າເດີ. 70-80 ນີ້ ເອົາບໍ່ເຫິງກໍໄຄແນ່ ຕັ້ງແຕ່ລາວໜີຈາກເຮົາມາໃໝ່.
ໄປກັບ FC ນີ້ຊິພາໄປດອກນີ້ ຕົກແລງ.
ຊິບໍ່ໄປນຳ
ໄກພຸ້ນ ລົງໃຕ້ພຸ້ນ.
ພູດເທົ່າໃດ?
ເນາະ ຄັນຢາກລົງກໍຊິໄດ້ດັງແລ້ວ.
ແມ່ນຫຍັງນີ້ ຖາມຫຍັງ
FC ຊິໄດ້ດັງແລ້ວ.
ວ້າ ພູດ 500,000 ພູດຊິກິນກັບໃຜ?
ຊີ້ນບໍ່?
ເອົາມາມື້ນີ້ແຫຼະບໍ່ ຫຼືວ່າເຂົາຍັງບໍ່ໄດ້ຄົວ?
ບືນເຂົ້າ ລົດຈັກກໍຍັງບືນເຂົ້າ.
ແບ່ງກັນສາມຄົນເອົາ ໃຫ້ເອື້ອຍຕິງເອົານຳ. ແບ່ງກັນກິນຜູ້ລະໜ້ອຍຜູ້ລະຫຼາຍກໍຢ່າມັນ.
ຄັນເດືອນ 4 ເດືອນ 5 ຄືວ່າຂີ່ລົດຈັກ ມັນວ່າໄດ້ຄືນແລ້ວ.
ຊີ້ນຫຍັງອັນນັ້ນ?
ລົດໃຫຍ່ໄປ
ພູດ 500,000 ໂທ້.
ອັນນັ້ນ
ແພງບໍ່
ເຈົ້າເອົາມາໃນເຮືອນເຈົ້າ ແລ້ວກໍຈັ່ງໂທມາ.
ພູດໃຫຍ່ໃຄຢູ່ເນາະ. ພູດໃຫຍ່ເຂົາເອົາຢູ່ກັນ 500,000.
ເອົ້າ
ພູດໃຫຍ່ໄດ໋ ບໍ່ແມ່ນຊິພູດນ້ອຍໄດ໋.
ກິນແມ່ ກິນແມ່
ພູດນ້ອຍບໍ່ໄດ້ຄຸ້ມໄດ້ 500,000.
ແມ່ນ.
ກິນໄດ້. ຂ້ອຍຊິອຳລາຄາຈາກ
ໄດ້ຈັກໂລເດ້ເນາະ 500,000.
ຊິໄປ
ໄປມື້ໜ້າບໍ່ໂຕມີຜູ້ຖ້າຢູ່ເນາະ.
ຊິໄປອັນບ້ານນັ້ນ ນາປະຄາ
ປະມານ 3-4 ໂລ.
ໂພນຍານາງນັ້ນນະ.
ເຮັດໃຫຍ່ໆແດ່ເດີເຮີ້ຍ.
ໂຍ
ກະໄລ່ປາຂອງຫັ້ນແຫຼະ ເປັນຫຍັງ
ພູດໃຫຍ່ໆ ແລ້ວເອົາມາໃຫ້ຊາວລານ້ອຍເດີ. ລາວມັກໃຫຍ່.
ໃຫຍ່ໆເດີ ບໍ່ແມ່ນຊິແຫ້ງໆເໝືອນເທີນະ.
ລາວບໍ່ມັກນ້ອຍ ລາວມັກໃຫຍ່.
ເລັກໆ ແລ້ວໄມ້ໃຫຍ່ໆ ແລ້ວເອົາ.
ມີວັດຫຍັງບໍ່ ວັດພະຍານາກ
<laughs>
ວັດມັນມີເງົາມາ.
แถวชาตินั้น
ไปได้
ไปรักษาคนนั้น
อืม
อยู่วัดบ้านหยังเกาะบ่
อืม
ไม่รู้ ได้ยินแต่เพิ่นเว้าอยู่วัด
เออบ่ว่างเออโอเคเอาโลดเอาโลดบัด
โทรหาเพิ่นก็รับเด้ประตูเนาะ
ไปปัวคน
ได้มาแล้วจังโทรมาสิไปเอา
พากับเจ้าไป
อืมโอเค
เขาไม่ได้
แล้วก็เจ้าตัวคน
จักเป็นหยังเป็นน่ะ
พูดมาว่า ไม่รู้เขาไม่ได้ทำ
คืนนี้นะบ้านนั้น
งัวเขาสิค่ะ
บ้านอันนั้นน่ะโทรมา
งัวตายบ่แม่นเขาฆ่าเอา
หัวตายซ้ำ
งัวตายพูดหนึ่ง500,000
ป้าทุเว้ากระเดียดอกเนาะ
อืม
คูณ500,000 จักพูด
ข่อยจะขายอัน
พูดฮะหาพูด
ห้าพูดโอ
หัวข่อยพี่บ่พี่ข่อยจะขายแต่3
้
ล้าน 5ซื่อๆ
เออ
ข่อยชังมันหมูหัวออก
ตัวเทิกหรือตัวแม่นะคะ
หัวเถิก
เออ
พี่อีหลีใด อันบ่าวอันนั้นแล้วว่าจะได้ให้ข่อยไปส่งสิให้ อัน4 ล้านเลย
คือว่าพ่อค้ามีอยู่3 ล้าน 5มีอยู่นะ
มีนั่นแหละหากข่อยบ่ได้
คันว่าตุ้ยใหญ่
บอกไผ บ่าวอัน บ่าวเราพาเพิ่น
อ๋อ
เราให้ไปส่งอยู่อันนั้นแหละเราสิให้4 ล้านเราอะเราเห็นแล้วงัว
เออ
แต่ข่อยจังว่ายังสิหาเบิ่งมัน รถเขาแล้วให้เขาลงไปส่งเรา
อืม
ไกลบ่ประตู
ฮะ
ไปส่งอยู่บ่ไปส่งไกลบ่
ส่งบ่าวลาวพระเพิ่น
ปาโต
เราจักจะสิไปเฮ็ดหยัง
อืม
อยู่ใกล้กอกนี่
เออสิลงไปแกงกอกพี่
ข่อยจะว่าสิหารถไถเขาไปส่งให้เรา
อืม
ให้เขา500,000เนาะข่อยก็เอาแค่อัน3แสนอัน3 ล้าน 5
500,000ผู้จะผู้เดียวว่า100,000 200,000ใช่ โอ้100,000 200,000นี่บ่มีค่าเนาะมันไกลบ่
เอา 4 ล้าน เราให้4 ล้านกัน500,000แล้ววะมันเหลือค่อยไปนั่น
เออ
ค่อยให้เขาเบิดรถให้หมอไปส่งน่ะ
ให้แล้วเนาะ500,000เนาะ
ข่อยก็เอาแต่3 ล้าน 5 หัวออกไปหัวข่อยถามเลยจุนี่
อืม
บนบริษัทตาดังนั่นเขาเลยเว้าในนั้นนี่ข่อยจะว่าโอ้ย แต่กี้ข่อยว่าสิฆ่าอันผู้แคนกับอีอัน บ้านนั้นปุ่มปอนั่นแหละ มันเมื่อก่อนฉันมันก็เรียบร้อยแล้วป่านนี้
อืม
งูเทือกสองตัวตัวหนึ่งกับลูกชายข่อยลูกเมียเก่าข่อยเอาเมื่อผูกแขนนั่นเมียออกจากกำ อยู่บ้านหัวเมืองนั่น
อืม
ก็ นี่เด้ไปนี่ถามผู้นี้เหลือข้างงูตัวหนึ่งนี่ผู้นั่งอยู่นี่ งูก็มือถือเฮือนข่อยไปแล้วแล้วมันมา ไถนามาวันให้ข่อย มันของูมันข่อยเขาก็ให้
สิไปหาผู้สาวอีหลีบ่ตู้นี่ สิไปหาผู้สาวบ้านโพนยานางอีหลีบ่
ไปหา
เขาบ่ได้ให้เว้าได้ว่านาประคา เจ้าเมืองผิดกฎหมายเจ้าเมืองตั้งชื่อฉายาบ้านให้เขาแล้วว่าโพนยานาง ตรงไปเลย ตรงไปเลยสิฮอด
คณะเว้านั่นน่ะเป็นหยัง
ผิด
ผิดเขาบ่
แม่นเพิ่นเปลี่ยนบ้านใหม่และแต่เก่านั่นชื่อนาปะคา
มันเปลี่ยนบ้านเนาะ
และบาดนี้นะเจ้าเมืองเพิ่นเปลี่ยนชื่อให้แล้วว่าเป็นโพนยานาง ห้องนาปะคานี่ผิด
อืม โอ้
โพนยานางเพราะว่าเจ้าเมืองอยู่นั่นเด้เจ้าเมืองไปตั้งเฮือนอยู่ในนั้น
สินอนเว็ด
ในโพนยานางนั่น
อืมใครสาวน้อยบอกเนาะไปกับประตูห้องมันพ้นยานางบัดนี้เนาะ
แบบ
อืม
ทีแรกอะเราบ่ฮู้ว่าต้องมี
หา
เทื่อยังบ่ฮู้
ที่บอกเนาะ
เฮาลืมเด้อจัด
เนาะยังเอิ้นคือเก่า
เฮาลืมก็บ่ผิดแล้วไผบอกเฮาลืมเนาะไผสิจำได้จำได้แต่แนวจำแล้ว
อย่าว่ามันลืม แต่ขนาดเสืออยู่ป่ามันยังลืม ตะบิดนั่น
ก็อย่าแล้วเขาให้ก็บอกว่าค่อยลืม
เชื้อนั่นได้ลูกนั่นปีหนึ่งเก้าโต
คิดเลยเสร็จ
จะจมไปแล้วพระฤาษีเว้าบอกนั่นเจ้านั่น ได้อัน
ขึ้นบ่
ลูกนั่นปีหนึ่งเก้าโตเด้อไปเชียงไปถวายนำพระฤาษีเด้อ
ลงไปส่ง
แล้วก็จมเด้อว่ะ
เอาน่ะ คลิปแรกนะนั่งถ่ายเว้ากันเองเห็นเด้
จมตะนี่นี่แต่พระฤาษีอยู่นี่จนฮอดบ่อนเจ้าอยู่ว่ะ ปีหนึ่งเก้าโตปีหนึ่งเก้าโตแล้วบัดนี้จมเมื่อฮอดวางกลางทางรถมีนกคุม
แล้วเราเว้ากันเองหั่นน่ะ ถ่ายคลิปหนึ่ง
บินออกรถตื่นนกคุมนั่นนกบัดนี้โอ้ยเก้าปีโตโตเก้าปีโตโต
คลิปช่องก็ถ่ายทีละน้อยเลย คลิปถ่ายกับตัวก่อนยังไม่
ใครว่าปีหนึ่งเก้าโตคืออันพระฤาษีบอกนั่น ว่าจะมีอย่างในประเทศเราเนี่ยมีแต่เชื่อแม่นบอก เราไปตื่นนกคุมมันบอกจังว่าได้อันเก้าปีโตโตนะ
ก็ปีตะโตผู้บัดนี้ฮะ
เออเก้าปีได้โตโตได้
บ่แม่นปีหนึ่งเก้าโตบ่บัดนี้ฮะ
ตะกี้นั่นพระ
เก้าปีตะโต
ตะกี้นั่นพระฤาษีอันปันลูกให้นะปีหนึ่งเก้าโต นี่นะเห็นบ่แม่ปีหนึ่งสองเทื่อได้ไหน แม่นบ่หรือบ่
แม่นแล้วว่า
แก้ปีหนึ่ง
แม่นแล้วว่าเฮาก็
ปีหนึ่งสองเทื่อบ่แบะ
แบ่ได้ปีหนึ่งสองโตบ่ได้สองเทื่อได้ไหน
บ่แม่น เกิดอัน แบบเกิดที่หลังหั้นนะเกิดตามหลังบ่รู้อันนั้น
นี่ก็ถ่ายเลยนะ
นี่ข่อยเอามีผู้หนึ่งปีหนึ่งสองคน
ไปตรงแงว
ได้
เงินไปให้เขา
ได้ลูกบ่ปีหนึ่งสองคนนะ
ได้ลูก สองคน
ปีหนึ่งหาได้ลูกสองคน
ตำรวจบ่แม่นเขาได้กู้แล้วเงินให้เขา
เป็นหยังจังหวะนั้นเด้อข่อยสิเว้าสู่
ได้ปีหัวปี
เอาเงินมาไปเป็นสะพานให้เขา
เจ้าพัง สมมุติเราได้ปีนี้เนาะได้เดือน
ได้ทั้งรถได้ทั้งเงิน
นี้เดือน8เนาะเดือน8นี่ วัดความเดือน8ไปบ่ทันฮอดเดือน8จะเราได้เดือน6พุ่นหรือเดือน7พุ่นน่ะบ่แม่นสองคนบ่ปีนึงเนี่ยอันนั้นแล้วจังหวะ หัวน่ะเพียงกันจนชื่อนมมาให้กิน
เออ
นมมันจังใหญ่นะ หมอผู้ไปเอาเมียอยู่อันบ้านหัวเมืองเดี๋ยวนี้นั่น อันเต้านมมันบ่มันอมจนดำ
โทรหากันแล้วแหละเจ้า
แขนตัวเล่นตัวเล่นไปหาแล้วไปใส่มันก็บ่ได้ปะนะหมอนั่น
แต่ว่ายังบ่ทันได้ปะนมอะเนาะ
บัดเว้าแล้วนั่น ข้อยกำลังอาอยู่บ้านเมืองเนาะเขาชื่อว่าอีตู้ก้อนเฮ็ดพิลึกโพดเมียได้ปีหนึ่งสองโตมันบ่แม่นมันคือประชบเนาะ อลีได้
แม่นแล้วว่าอัน
เว้าขออนุญาตนำเจ้าเนาะ
บ่เคยได้
แล้วเกือบไปเฮ็ดคือเดียวก็มานกันนี่แหละนี่
อื้อฮือ
อืม
บ่ได้ว่าหลายเทื่อนี่ข่อยเห็นนั่น เบาแก้วนี่เบาแก้วเป็นทหารอยู่เวียงนี่น้าบ่าวข่อยนี่ เมียอยู่บ้านพี่ แล้วมันยามคืนเดียวนี่จักเฮ็ดจักเทื่อได้เนาะบัดเมื่อละเมียมาน
อื้อฮือ
แฮงอีหลีเนาะ
อยู่พี่นั่น เราจะบ่เชื่อเมียได
8เทื่อ
น้ำยา
บัดไล่
แล้ว
น้ำยาประตูเนี่ย
ปีไล่เดือนจังแม่นนะเราจังหยาแต่กี้เราสิปะฮอนเมียผู้ใด